Five Live.
โอเคน้องคิดยังไงกับการกลับมาครั้งนี้ของนูโวบ้างคะ
ก็ ดีใจมากๆค่ะเพราะว่า
ติดตามพี่เขามาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะร้องเพลงตามได้ทุกเพลงเลยอะค่ะ
แต่ว่าเสียดายค่ะพี่ซันนี่ไม่น่ากลายเป็นกระเทยเลยอะค่ะไม่น่ากลายเป็นกระเทยเลยอะค่ะ
น้องขาอันนั้น U4 ค่ะ
อ้าวแล้วนี่วงอะไรคะ
อันนี้นูโวอันนี้นูโวค่ะ
อ้าวอ้าว
น้องรู้จักนูโวปะคะ
รู้จักครับนูโวนี่เป็นแฟนพันธุ์แท้เลยครับฟังเพลงมาตั้งแต่อยู่ประถมครับฟังมาตลอดแล้วก็ชอบมากๆด้วยดีใจที่เขากลับมาอีกครั้งหนึ่งครับเพลงโปรดที่สุดคงเป็นเพลง คางคกร่าเริงเลยครับชอบมากร้องได้ด้วย
เหรองั้นร้องให้ฟังหน่อยได้ปะ
ฝนเอ่ยฝนตกไหลลงที่หน้าต่างเธอคิดถึงฉันบ้างไหมนะเธอเนี่ยร้องได้มากๆเลยเพราะว่าชอบจริงๆอ่ะพี่ไปไหน
ทราบหรือเปล่าคะว่าคืนนี้นูโวจะมา Five Live สดๆ
มาสดๆเลยเหรอคะ
แล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะไอ้ที่ดีดดิ้นอยู่เมื่อกี้ตอนนี้อยู่ศรีธัญญา
ครับนะฮะส่วน2คนแรกนั้นกำลังจะสิงนูโวนะฮะดูแนวแบบน่ากลัวทั้งหมดเลยนะแฟนคลับ
โอ้ร้องเพลงมาเนียนเลยประโยคแรกแต่ประโยคตามนี่รับไม่ได้เลยนะ
นะฮะแต่ว่าวันนี้นะครับเราจะได้ต้อนรับนูโวนะครับซึ่งโอ้โหน้องๆวันนี้แฟนคลับมากันเพียบเลยนะฮะ
อายุรวมกันละ1,200
บ้า
ฮะ
น้ำหนักรวมกัน
อ้าวเหรอ
โอ้แล้วแต่ละคนนั้นเลือกไซส์มานะอย่างกับแขนซ้ายเนี่ยแขนซ้ายเราได้เท่าตัวเขาเลย
บ้าจริงดิ
โอ้นะ วันนี้
และนี่คือวันนี้นูโวมาทั้งหมด
ครับผมนะฮะได้คุยกับศิลปินลายคราม
บ้าเขายังหนุ่มพอหล่อเฟี้ยว
อ้าวก็นั่นแหละฮะก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ถือว่า เป็นตำนานหนึ่งของวงการเพลง
ตัวที่นูโวแรกตอนนั้นเรียนชั้นอะไรคะ
จำไม่ได้แต่รู้สึกว่าก็เป็นเพลงที่เราแกะเพื่อที่จะเล่นดนตรี
ประมาณมัธยมต้น
ประมาณนั้นประมาณนั้น
มัธยมต้นหรือมัธยมปลายประมาณนั้นเลยเพราะมันประมาณ16
ครับ
ปี17 ปีที่แล้วว้าย ฟังดูนานนะ
เยอะนะเราไปดูดีกว่าว่าดังขนาดไหนกับนูโวไปดูเลยฮะ ดังจริง
ดังนะแล้วเมื่อก่อนพี่โจหน้ายังแหลมเลย
ๆ ตอนนี้นะฮะ
แหลมอยู่
เอานะนะฮะแหมเขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ไม่กล้าว่า
ต้อนรับนะขอเสียงปรบมือต้อนรับนูโว
สวัสดีครับน้องโอ้สวัสดีครับ
ออกมาก่อนก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับโอ้พี่ก้องสวัสดีครับพี่ก้องสวัสดีครับ
โอ้พี่เล่นมุกนี้เลยเนี่ย
โอ้โหพี่
สวัสดีค่ะพี่
นี่พี่โอ้ย
แหลมแหลมแหลมอะ
แหลมอยู่เลย
มีอะไรเปลี่ยนไปบ้างครับ ในตัวเอง
ให้เขาบอกกันเองดีกว่าว่าเขาเปลี่ยนอะไรไปบ้าง
ใช่
IQ ป่ะฮะ
ก็เป็น
เฮ้ย
หนุ่มขึ้นครับเมื่อก่อนเนี่ยมันเด็กๆกันอยู่เดี๋ยวนี้ก็เป็นหนุ่มกันหมดแล้ว
ครับ
โตขึ้นมาหน่อย
โตขึ้นมาหน่อยแต่ว่าได้ข่าวว่ามีสมาชิกใหม่ด้วย
ใช่
ได้พี่ก้องปิยะมาด้วย
เย้
ไม่ใช่ครับ
บ้านี่พี่สุ
เข้าสู่นูโว
อ๋อไม่ใช่ แหมแล้วแต่ละท่านเป็นยังไงฮะอุ้ยแต่ละคนก็ดูใหม่หมดเลยนะอย่างพี่ใหม่ก็หัวใหม่ใช่ไหมฮะนี่คือสีทำสีหรือว่ามันงอกฮะ
โครโมโซมมันมาตอนอายุเยอะ
เยอะขึ้น
เชื้อฝรั่งออก
นี่สุนี่เป็นไงบ้าง
ตื่นเต้น
นิ่งเลยนะนิ่งเลยนะ นิ่งเลยนะ
ปกติจะเป็นโจ้เขาที่แบบว่าดีด้าไงฮะแต่วันนี้เป็นวงชายล้วนเนี่ยอ้อมมาสบายเลยไง
สบายเลย
เพราะแบบว่าชอบมาตั้งแต่เด็กไงฮะตั้งแต่มัธยม 3นะฮะ
ถอยดีกว่ากับนูโวใช่ไหม
บ้าถอยดีกว่ามาก่อนที่ว่าแก่สิ
ถอยดีกว่ามาก่อน
พี่ฮะหนูยังอายุไม่ถึงพี่เลยนะคะ
ไม่ตอนพี่ปีหนึ่งพี่ยังเรียน
ตอนแรกรู้สึกเราจะแกะเพลงถอยดีกว่า
พี่ยังเล่นในบาร์อยู่เลย
จริงหรือเปล่าพี่ก้อง
แล้ว
แต่ตอนนี้กลับมานะฮะรวมตัวกันเอางี้ดีกว่าเราสร้างประเด็นเลยดีกว่าตั้งประเด็นเลยนะฮะเราให้ทุกคนตั้งประเด็นว่าเป็นข้อความต้อนรับการกลับบ้าน ของแต่ละคนอย่างหลายคนอาจจะเคยเห็นอย่างเช่นประมาณว่าของฝากไม่ต้อง ไม่เป็นไรกลับมาปลอดภัยก็พอแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อหมายถึงว่าก่อนที่จะออกไปเพื่อที่จะกลับมาเงี้ย
ใช่เหมือนที่นูโวกลับมานะฮะเอาเป็นว่าคุณอยากจะนะครับได้ข้อความที่ต้อนรับการกลับบ้านยังไง
เอาใหม่ดิยังไงนะ
งง งแป๊บเลยบอกแล้วว่างง มาเนี่ยมาอธิบายคือผมเนี่ยถามเขาแล้วว่าทำไงมา เร็วนี่
คนเดียวที่ชักอยู่เมื่อกี้นี่นี่
ฟื้นแล้วกับพี่
อธิบายอธิบาย
ก็อย่างที่พี่
เฮ้ยแมนแมนหน่อย
แมนหน่อย
พูดออกทีวี แมนหน่อย
ก็
ครับครับ
ต้อนรับข้อความต้อนรับการกลับบ้าน
หันกล้องอยู่นู่นกลับเนี่ย
กลับมาเมื่อไหร่ฉันไม่ให้เธอ
พูดแมนๆหน่อย
ไม่เคย
เห็นไหมพี่โจผม
เข้าใจแต่งกรมาให้เข้ากับบรรยากาศที่นูโวกลับมา
แค่นั้นแหละ
โฆษณาเลยดีกว่าเดี๋ยวกลับมาครับ
FiveLive.
Five Live Music Chart สนับสนุนโดย สนุก QQ สนุก QQ New Chat เพื่อนกันพันใหม่ เพลงใครจะไปเพลงไหนจะมาทุกอันดับสั่งได้ด้วยเสียงของคุณ Five Live นึกสนุก ชวนคุณโหวตมิวสิกวิดีโอที่อยากดูมากที่สุดในรอบสัปดาห์ ส่งเสียงของคุณมาที่ และช่องทางสื่อสารล่าสุด สนุก QQ ลงทะเบียนเตรียมโหวตโหลดฟรีวันนี้ทาง qq.sanook.com ที่ QQ Number 55555 ส่งเสียงได้ตลอดสัปดาห์ และติดตามผล Five Live Music Chart ได้ทุกวันศุกร์ ทุกเสียงมีสิทธิ์ลุ้นตุ๊กตาคู่รัก QQ พร้อมชั่วโมงอินเทอร์เน็ต 100 ชั่วโมงจากสนุก สนุก QQ Trick วันนี้ สนุก QQ สามารถส่งอีโมติคอนได้มากมายหลายอารมณ์ทำให้การแชทได้อรรถรสเหมือนนั่งคุยอยู่ด้วยกัน Five Live Music Chart อันดับ 5
หรือเธอรักตัวเอง ต้องการฉันจริงๆ
โจ้ฮะ
จ๋า
ดูรายการเราอีกสัก3 ปีคงตั้งตัวได้อะ
รวยเลยแหละ
ตอนนี้ได้ของประดับบ้านประดับห้องนอนอีกหน่อยคงได้บ้านนะคะ
มีสิทธิ์นะฮะ นี่ก็เป็นรางวัลที่จะมอบให้ในท้ายชั่วโมงนี้ท้ายรายการนี้นะครับ
คู่รัก QQ
จ้ะตอนนี้มาถึงเพลงที่เราจะประกวดกันนะฮะหนีแม่มาหน้าไมค์ด้วยนะเธอบอกเธอหลอกนะครับ
โห
ถามพี่ก้องก่อน
ขอต้นเสียงหน่อยค่ะ
พี่ก้องเป็นเพลงช้าเพลงแรกที่ร้องด้วยใช่ไหมฮะ
ก็ร้องมาหลายเพลงแล้วครับ แต่สำหรับ
เงย
แต่
เสียเลยเสีย
สำหรับใน
สำหรับนูโว
สำหรับนูโวเป็นเพลงแรกครับ ใช่ครับ
ยากไหมพี่
ก็พอสมควรครับแต่ไม่ถึงกับยากมาก
ฮะ
พอไหวพอไหว
ฮะ
มิวสิกวิดีโอนะให้ทำไมสุนิสาเจ็ด
น่าจะสุขุนสังนะ
ใช่สุขุนสังเนี่ยรออยู่
บ้าสุนิสาเจ็ตสุนิสาเจ็ตก็โอเค แต่ว่าผมว่าสุนิสาปั๊มเจ็ตก็โอเค
โจ้ฮะ
จ๋า
อย่าว่ากันนะฮะ
จ้ะ
เล่นมิวสิกวิดีโอแต่คนดังๆมาเยอะแล้วนะฮะ
อ้าวไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ในนี้อาจจะมีมิวสิกวิดีโอคนใหม่ก็ได้ นี่คือคำถาม
ครับ
นะครับ
คำถามว่า
คำถามแรกเอาพี่จอนก่อนเลยกัน
โอเคครับ
หยิบเลยพี่
ขอให้โชคดีนะคะ
ครับคำถาม
ถ้าไม่นับพี่ใหม่ ใครในวงที่ควรควบคุมน้ำหนักด่วน
พี่หน้าแหลมฮะเก็บหน้า
เดี๋ยวฮะอย่าเอียงสิพี่โจอย่าเอียงสิ
ไม่จริงๆแล้วเนี่ยพี่เนี่ยแต่ว่า
พี่หน้าแหลมเก็บหน้าเลือน
เอาอย่างนี้ฮะทุกท่านคิดว่านะฮะผมให้ชี้แล้วกันเนาะพร้อมกันนะครับ ชี้เลยนะฮะจะชี้ท่านไหนก็ได้นะครับ 1 2 3
โอ้ยจริงใจมากครับพี่ก้องพี่ก้องชี้ได้จริงใจเดียว
แล้วพี่ก็จริงใจกับตัวเองมากเลยค่ะ
จริงใจคือเรารู้ไงเพราะว่า จริงๆผมหิวอ่ะ จริงๆผมไม่ได้
โจไม่ได้อ้วนนะครับโจไส้โต
ไส้โตไส้กระเพาะมันโต
เป็นคนไส้โต
ครับผม
ไส้โตเมื่อก่อนตอนนูโวชุดแรกพี่โจหนักเท่าไหร่คะ
โอ้ยผมไม่ได้ชั่งเลย ตอนนี้ก็มีใกล้ๆเฉียดเฉียด88
ว้าจริงดิ
เลข8ใกล้ๆเฉียดเฉียดเลย
เอานะเรื่องต่อไปเร็วเรื่องต่อไป
ไม่เขากลัวจะเลี้ยวเข้ามา
คำถามที่สองพี่โจจับเลยครับ
พี่โจโดนไปแล้ว
โดนไปแล้ว
ใครปล่อยมุกแล้วแป๊กบ่อยสุด ชี้เลยดีกว่า
ชี้เลยฮะ1 2 3
พี่ก้องปิยะนั่นเอง
ปิยะนี่
ทำไมพี่
เดี๋ยว
นี่ยังแป๊กอยู่เลยนี่ยังแป๊กอยู่เลยนี่ยังแป๊กอยู่
แป๊กเลยนะ
ทำไมฮะแก้ตัวหน่อยนะครับ
คือสมองซีกซ้ายไม่ค่อยทำงาน
ได้อยู่เอาเดี๋ยวจับข้อต่อไปเลย
ใครที่ควร เพลาๆเรื่องเครียดและเจ้าหลักเจ้าการลงบ้าง
1 2 3รู้ตัว
นี่เราเตรียมกันหรือเปล่า
นี่เราคำถามไม่ใครคิด
นี่คำถามคนที่นี่โอ้โหเหมือนพวกเดียวกันเลย
พวกเราเองมั้ง
ทำไมคะเป็นเครียดมากคะ
ไม่ได้เครียดไม่ใช่คำว่าเครียดผมก็เป็นคนที่มีครอบครัวแล้วมีหลักการมากกว่าเพื่อนๆมั้งฮะ
ทำงานทำการเป็นเรื่องเป็นราว
เพราะทั้งวงมีคงเป็นพี่คนเดียวที่มีครอบครัว
ไม่ครับมีคนหนึ่งคือใครครับ
มีแล้วครับ
คือใครครับ
เดี๋ยวนะพี่สุแล้วแป๊กๆเนี่ยไปจีบมาได้ยังไงอ่ะ
วันนี้ลูกฝีมือนี่
อ๋อนี่ฝีมือเลย
ครับผมลูกฝีมือ จะผมสอนหลักสูตรนะ
ถ้าเกิดสอนสักสูตร
ข้อเดียวพี่ข้อเดียว
อ๋อต้องไปที่บ้านครับ
โทษนะครอบครัวนี้ผู้ชายกับผู้ชายป่ะเห็นหลอกล่อผมไปที่บ้านด้วยเอาละ
ทีนี้ตามพี่จอน
ผมจับไปละ
ข้อนี้ข้อสุดท้ายก่อนละกัน
โอเค
ทำไมพี่ปีเตอร์ถึงต้องใส่แว่นดำตลอดเวลาและพี่ปีเตอร์พูดได้หรือเปล่า นี่นะครับ
โอ้วันก่อนก็วันก่อนเขาไปสัมภาษณ์ที่ EFM
ครับ
เขามาทีหลังเขาไม่พูดเลยเลยแล้วเขาเดินไปอ่านข่าวเขาทำเหมือนที่นั่นเป็นบ้านของเขาเขาเดินเข้าไปเขาไม่พูดเลยเขาอ่านข่าวนิ่งๆเขาไม่พูดอะไรสักคำเดียวคนอื่นเขาพูดสัมภาษณ์ไปเขาก็เดินไปเฉยๆ
ลอย
ลอยไปเลยแล้วก็ไปยืนอ่านบอร์ดของเราแล้วไม่ตอบอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว
พี่ปีเตอร์ครับ
แล้วก็ยังไม่พูด
เด็กของเราลอยนะ
ฮะเถียงหน่อยครับ
ยังไง
ไม่พูดอยู่นี่
แล้วทำไมต้องใส่แว่นตลอดด้วยฮะ
เอาหาคอนเซ็ปต์
ดีนะ
แล้ววันหลังมาเอาคำตอบแล้วนะ
ได้แต่ผมดู MV เพลงแรกของนูโวแล้วผมรู้สึกว่าแบบแต่ละคนเนี่ยยังการเต้นยังดูรู้สึกแบบขัด
แข็งไปหน่อยใช่ไหม
แข็งไปหน่อยฮะผมมีคุณครูมาสอน
เฮ้ยโจ้จริงดิ
จริงๆฮะใน
ครูสอนเต้นเหรอฮะ
Academy Fantasia เขาจะมีครูเลยนะ
เป็ด
ครูเป็ดอันนี้เป็นครูห่าน
ครูห่าน
ไปนะขอเชิญนะ เฮ้ยเราเคยเจอแต่ครูเป็ดเขาจะครูห่านหน่อยดิ
ครับผมขอเชิญพบกับครูห่านครับมาเลย ทำไหนเนี่ย
โอ้
โอ้โห
โอ้ย
เชิญนะคุณหาด
เดี๋ยว
โน่น่าจะมาปั๊มลมนะ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยแนะนำยังไงคะ
ครูหามีปัญหาอะไรคะ
ครับ
ค่ะ ก็หลังจากที่ได้ดูมิวสิกวิดีโอไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าจะมีข้อบกพร่องอยู่บ้างบางส่วน
ค่ะ
ซึ่งดิฉันคิดว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความกระฉับกระเฉงมากกว่านะคะ อันนี้คิดว่าอยากจะให้มีการทดลองสาธิตกันหน่อย
พี่ก้องลองดูซิเป็นไง
พี่ก้องนี่คือคนที่ออก step เยอะ
ออก step เยอะสุดคุณมี
เนี่ย
คุณมีท่าตุ๊กแก
ไม่ผมเรียน
ดิฉันว่าพี่โจดีกว่าค่ะ
สาย jazz dance ครับ พี่โจนี่
ดีเลยครับผมไม่ค่อยลำบากทำไม่ค่อยได้เท่าไหร่
step ไหนครับ
step ต่อ step ไหนดี
น้อยนะเนี่ยงั้นเชิญค่ะพี่โจ
1 2 3 5 4 5 1
ยังค่ะขั้นแรกเนี่ยนะคะเป็นเรื่องของจังหวะหรือว่า beat นะคะ
ครับ
แล้ว feel จังหวะหนึ่งค่ะ one two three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  ทำเลยค่ะเอาละค่ะเอาละค่ะ
เอาไม่อยู่ครับเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่
ไม่เป็นไรค่ะค่ะก็คือเราจะต้องฟังจังหวะแล้วก็ move ให้ได้ตาม
ครับ
คุณครูหานสอนอยู่
ให้มาหัวเราะอย่างเดียว
สอน dance jazz dance อยู่ที่ไหน
Academia Fantasy
Academia ไม่ใช่ Academy Academia
นัวภูเก็ตแฟนตาเซีย
อันนั้นมันโชชา
โชชา
อันนั้นดิฉันก็สอนค่ะค่ะแล้วก็นอกจากเรื่องของจังหวะแล้วเนี่ยนะคะก็จะเป็นเรื่องของการสื่ออารมณ์เกี่ยวกับเพลงว่าถ้าเต้นเราจะไม่มีความหมายถ้าเราไม่สื่ออารมณ์เกี่ยวกับเพลง
ครับผม
มันเป็นไงคะ
ตรงนี้ตรงท่อนฮุกเนี่ยสำคัญมากคือว่าเราอยากจะบอกว่ารักเธอเบื่อเธอเราต้องทำให้ชัดเจน
ต้องชัด
ถ้าเต้นมาเต้นเฉยๆไม่ได้
ไม่ได้
ครับไม่ได้
ต้องทำไงคะ
ต้องมีเพลงนิดนึง feel เพลงนิดนึงค่ะ
feel feel เพลง
และคุณคิดว่าใครควรทำท่านี้คะ
ช่วยหยุดฉันหน่อยค่ะ
วงกำลังต้องการแดนเซอร์อยู่พอดีเลยครับต้องการแดนเซอร์ครับ
งั้นเดี๋ยว
ให้เป็นตัวอย่างนะ
เป็นแดนเซอร์
ควรจะเอาใครไปสาธิตไหมฮะแบบทำตามที่ครูสอนไหมฮะ
อ๋อ
มีเนี่ยเพื่อนหล่อหล่อ
เมื่อกี้คนนี้พี่แหลมทำไปแล้วนะ
เอาใครอยากเห็นนะฮะสมาชิกในวงคนไหนนะเต้นชี้เลยครับ
ผมขอดูพี่ก้องทีได้ไหมครับดูพี่ก้อง
สมาชิก
พี่ก้องพี่ก้องพี่ก้องครับพี่ก้องครับพี่ก้องนิดหนึ่งครับนิดหนึ่งครับ
เธอเบื่อเธอนะพี่เธอเบื่อเธอ
พ่อผมชอบเอลวิสมาก
feel พี่ feel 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 feel
โอ้โห
ต้องรักเธอเหมือนเดิมนะ
โอ้
อันนี้ไปไม่เป็นจริงฮะ
อันนี้พี่ต้องงัดพี่ต้องงัด
อันนี้ไปไม่เป็นจริง
ค่ะ
พี่ต้องงัด
อย่างเงี้ยค่ะ
หนึ่ง
แต่ไหนไหนต่อยต่อย
พอเบื่อปุ๊บก็ไม่เอาไม่เอา
อ๋อพี่ลิงท่าว่าไม่เอาแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
งั้นขอบคุณครูห่านก่อนไปดู MV เลยครูห่าน
ขอบคุณครูห่านนะ
entertain ผมมากนะครับเนี่ย entertain ผมมาก
Five Live Music Chart อันดับ 4 เล่นของสูง Big Ass อัลบั้ม 7
ไม่ว่ายังไงก็ลองดีสักวัน
Five Live Five Live Five Live Music Chart อันดับ 3 เด็กกว่าแล้วไง AB Normal อัลบั้ม Fast Lane
เดี๋ยวเราแจก0050ทีนี้
ทำไมเราแจกเร็วจังเลยคะ
เดี๋ยวแจกกันเลยผมถึงเวลาแล้วนี่นะฮะแต่ว่าอันนี้เราจะ
แจกอะไรคะ
เราจะแจกนี่ครับพี่ใหม่ครับมาลองนั่งหน่อยสิครับ
เฮ้ยบ้าแตก
ไม่แตก
ลองดูลองดู
จริงๆพี่
เบาๆเบาๆ
เฮ้ยถ้าพี่ใหม่นั่งไม่แตกใครๆก็แจกได้
เรารู้ว่าทดสอบนะฮะของของเรานะครับ
ไม่
แค่มือพี่ใหม่ก็ฟีบแล้ว
ค่อยๆลง
มา
โอ้โห
คุณผู้ชมฮะถ้าพี่ใหม่นั่งไม่แตกเด็ก3คนนั่งก็ไม่แตก
ครับ
จะแจกพี่ใหม่ไปด้วยเลยครับ
เย้
หนักนะของเอาละครับน้องเล็กสวัสดีครับ
ฮัลโหล
เล็กเลือกใครพี่โจ้พี่อ้อม
พี่โจ้ละกันค่ะ
เลือกพี่โจ้เลือกพี่โจ้นะคะ
เป็นอะไรครับสุนี้ ได้เลย
ยินดีด้วยนะคะ
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
แต่วันนี้ขอให้พี่โจ้นั่งไปก่อนนะคะ
อะไรกันเหรอไม่รู้เรื่องอะไรกัน
คือเราจะมีแจกของทุกเวลาเที่ยงคืน50 นาทีนะคะ
แสดงว่ารายการเราดังมากเลยงงเลยนะว่าช่วงอะไร
ไม่เวลากลางคืนเนี่ยพี่โจเขาจะไม่อยู่บ้าน
ไปไหนอ่ะ
เขาจะไปธุระธุระ
ก็ไม่ค่อยได้ไปเท่าไหร่อะไรเงี้ย
โอ้โหถ้านั่งโซฟานี่ใช่เลย
เดี๋ยวนี่ใครอ่านเนี่ยอายุเท่าไหร่
การ์ตูนไม่มีขีดขั้นของอายุค่ะ
นี่นะฮะมาถามถึงมิวสิกวิดีโอที่เราจะร้องกันเป็นการประกวดดีกว่าเพลงนี้พี่ก้องอาจจะเราได้ดูเป็นที่แรกแต่ว่านางเอก MV นี่ก็เป็นนางเอกที่เคยเล่น
ซึ่งอ้อมเคืองมากๆ
เคยเล่นด้วยกันครับใช่ครับ
ไม่เปลี่ยนบ้างอะพี่
ใช่ทำไมไม่เปลี่ยนบ้าง
จริงๆเพิ่งเคยได้เล่น
แค่เปลี่ยนนามสกุลก็จบแล้ว
ก็เธอไม่มาบอกซะก่อน
ทำไมพี่ไม่บอกหนูแล้วพี่จะเลือกแค่ชื่อ
จากเจ็ด
เอาใหม่ถ่ายใหม่
5 4
เอาเฉพาะฉากนั้น
3 2
เดียวพี่สมมติฉากเดียว
ฉากหนูเห็นนะฉากนั่งโซฟาพี่จอน
นี่เลย
เอาพี่จอนเชิญครับ
เฮ้ยไม่เอาเขินไม่เอาแต่นั่งต่อที่เดิมเลยนะ
ฉากไหนนะอ้อมจัดให้ฉากไหนนะ
คนนี้จะเอาบ้าง
มีน้องสุนิสาเจ็ตมากับเราด้วยนะครับ
อันนี้แถวบ้านเรียก jet lag นะคะคือหลับแล้วมันตื่นไม่ทันนะคะเรียก jet lag
เอาเลยครับ
ทำท่าเลย
ท่าเดิม
ท่าเมื่อกี้ค่ะ
วิกกี้เปลี่ยนไปเยอะมาก ทำไมวิกกี้เปลี่ยนไปขนาดนี้วิกกี้ทำหน้าแดงได้ด้วยเหรอ
วิกกี้หรืออาร์คลี่ฮะ
วงอาร์กี้ทิโจครับ
งั้นเราไปดูของจริงดีกว่าไหม
ครับวันนี้เป็นเปิดครั้งแรกด้วย
เป็นครั้ง
แรกในทั้งหมดตั้งแต่ตัดต่อเสร็จมาเรียบร้อยเนี่ย
ครับผมไปดูพร้อมๆกันดีกว่านะครับ ครั้งแรกเลยที่ดูพร้อมๆกันดูกับนูโวด้วยอ่ะมา
วิกกี้ก็จะเป็นเล่นเป็นเหมือนเป็นดาราใช่ไหมคะเป็นนักแสดงแล้วพี่ก้องก็เป็น นักร้องก็คือเราจะใช้ชีวิตเหมือนกับว่าเหมือนเราชอบกันนะคะแต่จริงๆแล้วผู้หญิงไม่ได้คิดอะไร สุดท้ายแล้วก็ผู้ชาย เป็นคนที่แอบรักพี่ก้องก็เป็นคนตลกอะค่ะในแบบของเขา ออกน่ารักน่ารัก <laughs> ตอนที่กี้อยู่เมืองไทยตอนเด็กๆอะค่ะกี้ก็ฟังนูโวมาตั้งแต่เด็กแล้วกี้ก็ได้ติดตามผลงานตลอดก็ได้ไปคอนเสิร์ต นูโวใช่ไหมคะแล้วก็ ผลงานชุดนี้ก็จะติดตามเหมือนกันค่ะก็อยากจะขอบคุณพี่ๆนูโวทุกคนนะคะที่ได้เลือกวิกกี้ให้ได้เล่นMV ของนูโวนะคะกี้เองก็อย่างที่ทราบนะคะเป็นแฟนนูโวตั้งแต่เด็กแล้วก็จะเป็นแฟนตลอดไปค่ะ
398 ให้ทุกบีทมีชีวิตให้รอบทิศกระหึ่มด้วยดนตรี
พี่โจ้ฮะครับดอกไม้ช่อสุดท้ายใครส่งฮะ
ไม่ทราบเหมือนกัน
เมียเฮียหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะเป็นเฮียเอง
เฮียเนี่ยส่งให้วิกกี้แต่ส่งให้พี่ก้องกับเมียเฮีย
อาเจก
เป็นเจกแล้ว
เจกเองเจก
โอ้ดี
ซอเองซอเอง
วิเคราะห์กันใหญ่เลยแต่ดูครั้งแรก
ไป เป็นไงคะชอบมิวสิกวิดีโอนี้ไหมคะ
ก็ กินใจดีครับ
อีก5คนที่เหลือทำอะไรอยู่
พี่จอน
ครับ
ทำไมปล่อยให้เล่นคนเดียวฮะไม่เล่นเป็นนางเอกด้วยหรือ
ง่าย
คนขับหรือเป็นสักอย่างหนึ่งด้วยฮะ
ก็จริงๆแล้วก็มีซีนนูโวเล่นมากกว่านี้ไปถ่ายที่ออสเตรเลียที่เราเคยพูดให้อ้อมฟังใช่ไหมบอกว่าเหมือนกล้องทำหน้าเศร้าทำหน้าเศร้า แต่ก็รู้สึกว่าจะเอาแค่นี้จะไม่มี
ก็คงมีเยอะมีถ่ายไปเยอะมากครับแต่ว่าเขาคงตัดต่อไปตัดต่อมาก็
แล้วโจชอบไหมครับชอบไหม
ชอบฮะชอบฉากแบบ
บอกเลยถ้าเป็นสุนิสาไม่ใช่เจ็ตเล่นนะรับรอง
บุญสัง
ถ้าเป็นผมเล่นนะผมจะส่งไปว่าตัวเอง แบบจังหวะแบบใกล้ๆอย่างเงี้ยตัวเองอ่ะ นั่นมันเป็นเฮียเอง
แล้วคิดเอาดิแล้วถ้าเป็นโจ้เล่นกับอ้อมอ่ะโอ้โหจบเลยอ่ะ
จบเลยนะ
มีวิดีโอจบแต่15 วิแรกอ่ะ
ดูนี้ดีกว่าดูเพลงนี้ดีกว่าเขาจะมาประกวดในรอบชิงชนะเลิศของเรา
กรรมการนั่งอยู่นี่ด้วยนะฮะ
กับ Motorola E398 เสียง Surround นะครับได้ใจมาก
ๆแล้วแพงด้วยอ่ะไม่แจกได้ไหมอ่ะ
ใช่นะฮะเดี๋ยวสายแรกคือน้อง X ซึ่งเป็นแชมป์ของเราพี่ก้องช่วยหน่อยนะครับ
โอเคครับ
พร้อมนะครับ X
พร้อมครับแต่ช่วยขึ้นได้ด้วยนะครับ
อ้าว
เอาได้
แล้วแบ่งโทรศัพท์ให้ครึ่งไหมอ่ะ
เอายัง
เอาครับ
ไป
Hello Moto.
มันยังขึ้นไม่ถูกเลย
หลอกกันซ้ำๆได้ยินทุกคำโดยไม่มีความหมาย
แล้ว
ปากบอกรักฉัน
โอ้ยใส่อารมณ์ด้วยนะเนี่ย
แต่ใจรักไหม
แจ๋ว
เหมือนคำพูดไป ไม่จริงแม้เพียงครึ่งคำ
เสียงก็สูง
ใช้ได้เลยใช้ได้เลยครับใช้ได้เลยใช้ได้เลย
พี่โจว่าไง
เขาใส่อารมณ์ดีมากนะครับนี่
นี่แบบเสียงเครือๆ
ยืนอยู่หรือนั่งอยู่ครับน้องเอ็กซ์ครับ ไปแล้วนะ
เอ็กไปแล้วเหรอ
เอ็กซ์สวัสดีครับ
เอ็ก งั้นเปลี่ยนเป็นอิงนะผู้ท้าชิงอิงครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้เป็นผู้หญิง
เมื่อกี้แชมป์เก่านี่
แชมป์เก่า
อ๋อนี่ผู้ท้าชิง
ใช่ครับ
แล้วคีย์มันจะมีปัญหาไหมครับพี่ก้อง
อะไรนะคะ
คีย์เพลงมันจะมีปัญหาไหมครับ
เป็นผู้หญิงอาจจะงงหญิงอาจจะงงๆอาจจะต้องร้อง octave ต่ำ
เดี๋ยวพี่ช่วยขึ้นนิดนึงนะคะ
ได้ครับ
ช่วยขึ้นเมื่อกี้ก็เห็นอยู่นะคะว่าช่วยไม่ทัน
คือเมื่อกี้เขาไม่ได้บอกว่าเขาจะเปิดท่อนไหน
ท่อนไหน
ไม่ได้บอกเลยว่าจะเปิดท่อนฮุกหรือเข้าท่อนไหน
โอเค
ร้องเพลง
เอาเลยค่ะลุยเลย
Hello Moto
หลอกกันทั้งนั้น หลอกกันซ้ำๆ
มาเลยอิงขา
ได้ยินทุกคำโดยไม่มีความหมาย
ต้องนะคะ
ปากบอกรักฉัน แต่ใจรักไหม เหมือนคำพูดไป ไม่จริงนะเพียงครึ่งคำ
มันยากสำหรับผู้หญิง
ใช่เพราะว่าเขาต้องร้องต่ำมากครับ
เพราะถ้าร้องแบบเต็มเป็น octave สูงมันก็ไม่ไหวมันสูงไปใช่ไหมคะ
ก็ร้องต่ำ
แต่ฝีมือนะเข้ามาร้องนี้ได้
แล้วเมื่อกี้เก็บรายละเอียดตรงไม่นี่เก็บ detail ด้วยนะ
จริงๆกำลังเข่าอ่อนอยู่ค่ะ
ไม่ไหว งั้นส่งมา
ให้คะแนนทางไหนคุณโจ้
ครับผมนะทาง SMS ฮะ 4863222 นะฮะกด V เป็นวรรคตามด้วยหมายเลข 1สำหรับแชมป์
หมายเลขหนึ่งคือผู้ชายคือน้องเอสนะ
แล้วก็หมายเลข 2สำหรับผู้ท้าชิงนะฮะเดี๋ยวกลับมา
นะคะ
เดี๋ยวกลับมาดูกันว่าใครจะชนะนะครับ
ได้เครื่องนี้ไปนะฮะ
ยัง
Five Live Music Chart อันดับ 2 รักเธอเบื่อเธอนูโวอัลบั้มนูโว
รักเธอเบื่อเธอก็แค่ รักเธอมากแล้วกัน
Five Live Live
โจ้โจ้นี้ดีกว่าโจ้
จ๋า
ไม่กลับเช้าเลยล่ะไม่รู้จักเวลารู้ไว้ว่าวันอันตราย
โอ้โหนะฮะอันนี้น่ารักอ่ะ
ไม่เช้าหรอก
ทานไหมเหนื่อยไหมทานอะไรมาหรือยัง
ดูดีจังเลยกลับบ้านเถอะทางบ้านให้อภัยแล้ว
โอเคไปสวัสดีครับ
กลับมาทำไมใครสั่งให้กลับนะครับนะฮะ
แล้วก็น่ารักดีหลายๆข้อความนะเธอกลับมาฉันดีใจเธอจากไปฉันคิดถึง
ครับผมเดี๋ยวเราจะแจกกันแต่ว่าสุนี้เราประกาศรางวัลสำหรับนักร้องเมื่อสักครู่ดีกว่านะครับปรากฏว่าโหวตมาผู้ชนะของเราคือ X แชมป์เก่า
เอาแล้วนะคะก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของเครื่องนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
โมโตเนี่ย
ใช่
เนี่ยแต่เมื่อไหร่คะถึงจะได้
ก็
สุกของสุกหน้า
สุกของสุกหน้า
อีก2สุกไงคะจะพูดทำไมเพราะว่าสุกของสุกหน้า
ฉันตื่นเต้นค่ะ
ครับเดี๋ยวตอนนี้เราแจกรางวัลอีกอันหนึ่งสุนี้
นี่อีกหน่อยแจกบ้านเลยนะขอร้อง
แจกนะฮะคนที่โหวตนะฮะมิวสิกวิดีโอมากับ QQ นะครับเดี๋ยวได้รางวัลนะฮะเดี๋ยว random กันเลยครับ เดี๋ยวเอามาเลยครับขึ้นมาเลยเดี๋ยวให้พี่ปีเตอร์เป็นคนบอก
เฮ้ยพี่ปีเตอร์พูดไม่ได้ต้อง
เอาต้องสั่งเขาต้องสั่งเขา
พี่ปีเตอร์รบกวนช่วยพูดหน่อยนะพี่
เริ่มบอกว่าหยุดเริ่มจะหยุด
ช่วยคำว่าหยุดคำเดียวกับพี่ไม่ยากเลย
หยุดหยุดแล้วครับ
เฮ้ยเขาสั่งหยุดช่วยหยุดหน่อยนะเขาพูดที
นี่6 3 8 5 3 ตุ๊ดนี่มาทาง QQ
โอ้มีตุ๊ดทั้งสองคนยุ่งตายเลย
ใช่
บ้าแล้ว
เฮ้ยตุ๊ดตุ๊ด
ตุ๊ดตุ๊ดพี่หนูรู้ว่าตุ๊ดสองคน
ยินดีด้วย
ได้ QQ ไปนะคะ
แล้วตกลงประกาศผู้รับรางวัลนะฮะสำหรับข้อความพวกเราลงมติกันแล้วนะครับ
เป็นข้อความที่พี่แหลมช่วยเลือกนะฮะ
ครับผมนะฮะก็คือข้อความที่ซึ้งกินใจมากๆนะฮะข้อความบอกมาว่านะครับไปไหนมาไอ้แก่นะครับ เป็นข้อความ
ผมชอบอันนี้มาก
เป็นข้อความโดนใจนูโวมาก
เอาเพลงสักเพลงหนึ่งปิดท้ายดีกว่าพี่นูโว
เดี๋ยวดูถามก่อนพี่เพลงเบาๆเนี่ยหมายความว่าไงฮะ
ก็แบบ
รู้ติดใจตั้งแต่วันนั้นแล้วเพลงเบาๆ
ก็แบบเวลาอย่างสมมติเราไปเจอใครเงี้ยเราลองค่อยๆคุยกันก่อนไหมอะไรเงี้ยเพิ่งไปรีบร้อนปุ๊บปุ๊บอะไรอย่างเงี้ย
พี่เบามากี่ปีแล้ว
พี่ตอนนี้ยังเบาอยู่เลย
พี่กะว่าจะเบาไปกี่ปีฮะ
ก็เบาๆไปอีกสักเรื่อยๆฮะ
โอ้ไม่รีบนะแล้วพี่เบาไหมฮะ
พี่ก็เรื่อยๆเบาๆบ้างไม่เบาบ้าง
ด่วนแล้วนะฮะเราต้องดูมิวสิกวิดีโอสุดท้ายเราลงมติกันเอาไงดีครับพี่จอน
เพลงเธอชัดเจนครับ โหชุดล่าสุด
ครับผม
เป็น MV คาราโอเกะไม่ได้เป็นมิวสิกวิดีโอเต็มตัวเพราะว่าเป็นสไตล์นูโว
ซาวได้
ซาวแบบ 2004 นูโว 2004 ครับ
ครับผมนะครับวันนี้เราสนุกสนานกับนูโวและเรายินดีในการกลับมาของนูโวนะครับขอบคุณพี่นูโวทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ว่างๆมาอีกนะคะเสื้อที่หายากมากที่สุดในโลกว่างๆรบกวนใส่เล่นคอนเสิร์ตหน่อยนะคะ
ได้ครับ
ครับผมนะขอบคุณโมโตล่า E398 นะครับให้ทุกบีทมีชีวิตให้รอบทิศกระหึ่มด้วยดนตรีไปดูมิวสิกวิดีโอสุดท้ายด้วยกันนะครับขอบคุณทุกอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ
บ๊ายบายเจอกันนะคะ สุดท้ายไม่เจอกันตรงรถเราไป
ทีละเล็กทีละน้อย ในใจจะคอยจะเฝ้ามองเธอ วันละนิดสม่ำเสมอ ในความเป็นเธอมันค่อยๆชัดเจนที่เป็นเงามัวมัวดูจะหายไป ว่าเธอคือใครเริ่มจะเห็น ทีละว่าก็เป็นบรรทัด ในใจเป็นเธอเป็นเรื่องเป็นราว ค่อยๆเขียนค่อยๆกล่าว เธอคือใจเราค่อนข้างชัดเจนบันทึกเอาไว้ในใจไม่ให้หายไป